น้ำท่วมเรียบร้อยแล้ว เส้นทางจักรยานนี่หมดสิทธิ์นะครับ อันนี้นั่งเรือยนต์ไปนะ ที่เราจะนั่งเรือยนต์ไปทัศนศึกษาวันนี้ นะครับ เพื่อที่จะไปชม แพหญ้านะฮะแพหญ้าหนังหมานะที่บอกว่าเป็นที่รกร้างเนี่ยนะครับ
ลึกเท่าไหร่เนี่ยพี่เอก
ลึกประมาณตอนนี้ลึกประมาณ2 เมตรกว่านะ
ลงเล่นได้
ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ อันนี้ที่พี่อุ้มลงนะ พี่อุ้มมาตื่นมาตี 2นะมาลงภาพ <laughs> ไปขึ้นแพหญ้านะครับ อันนี้เป็นป่าละเม็ดโบราณนะครับที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะที่เหลืออยู่เพียงอย่างเดียวในภาคตะวันออกนะครับของเรา และสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับนะต้องขอบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นบัวที่สวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพานรักเสม็ดเสร็จทุกลายนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น ด้วยภารกิจนะครับของสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเราเนี่ยนะเราเป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับแต่ว่าเรามีความภาคภูมิใจนะที่เราได้ทำงาน ในระดับโลกนะครับ ระยองคือบ้านงานโลกคืองานเราเพราะฉะนั้นภารกิจของเราเนี่ยมีอยู่3เรื่องหลักๆนะที่เกี่ยวข้องกับ อนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับ อันแรกคืออนุสัญญาความหลากหลายทางชีวภาพนะครับซึ่งประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกนะที่ไปลงนามอนุสัญญานี้นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยบทบาทนะความหลากหลายทางชีวภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบนิเวศเรื่องความหลากหลายของชนิดเรื่องความหลากหลายของสายพันธุ์นะที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรา มีการศึกษารวบรวมองค์ความรู้ด้านพืชนะเพื่อให้ได้ฐานข้อมูลพืชในภาคตะวันออกทั้งหมดนะปัจจุบันเรามีฐานข้อมูลประมาณ 1,000 กว่าชนิดนะครับแล้วก็ได้ใช้นวัตกรรมนะในการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของแอปพลิเคชันนวานุรักษ์นะที่อยู่ข้างฝานี้นะอันนี้ได้รับความ สนับสนุนจาก EECI นะครับของพี่พึ่งนะครับผอ.พี่พึ่งนะครับ ซึ่งสวทชเนาะก็รุ่น 3เราก็มีเนาะที่อันไหนที่อยู่มาจาก EECI เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะถือว่าเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะที่เราได้นำมาใช้นะในการบริหารจัดการองค์กรนะครับตามที่ ไอ้สวนพฤกษศาสตร์ระยองได้เข้าร่วมโครงการ CNB ใช่ไหมฮะCNB เนี่ยนะเพราะนั้นไอ้รางวัลอยู่บนตู้นะได้ 4A นะฮะยังไม่ได้ถึง 5A นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความภูมิใจนะครับนะว่าเฮ้ยเรานี่นะได้ผ่านการประเมินเราก็จะรู้ตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาหน่วยงานเราเข้าไป ร่วมกับโครงการ CNB เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้นะที่ทางสถาบันที่อาจารย์อมรได้บรรยายให้เนี่ยนะครับ ผมมานึกดูแล้วเนี่ยผมก็เอาหลายเรื่องนะเข้ามาใช้ในองค์กรนะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเนี่ยนะตอนนี้นะก็มีการ Happy Birthday วันเกิดนะของ ในที่ทำงานของเรานะครับนะเมื่อตรงกับวันเกิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่า ในการทำงานเพื่อส่วนรวมนะหรือว่าในการบูรณาการการทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็คืออนุสัญญาว่าด้วยเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนั้นนะเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำนะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับชาติตามมติครม.นะจากการสำรวจครั้งที่2นะแล้วก็ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย เมื่อปี 52 นะครับเมื่อปี 52 นะครับ เพราะฉะนั้นพอถูกประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำปุ๊บทางสำนักนโยบายและแผนเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญนะเพราะว่าเราได้ตีปิ๊บออกไปแล้วว่าที่นี่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญนะเขาก็ได้จ้างสถาบัน ที่ปรึกษานะมาศึกษา คุณค่าความสำคัญนะพบว่าพื้นที่ชุ่มน้ำตรงนี้มีคุณค่าความสำคัญในระดับนานาชาติ สามารถที่จะสนับสนุนให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำในระดับโลกหรือว่าเป็นแรมซาไซต์ได้นะครับ อันนี้คือความสำคัญ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ปล่อยโอกาสนะครับให้เสียไปนะผมก็ จัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกของจังหวัดระยองตั้งแต่บัดนั้นมาเป็นประจำทุกปีนะครับ จน เป็นที่รู้จักกัน แล้วก็ได้รับความสนใจนะกิจกรรมของเราเราจัดมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ขนาด พื้นที่ที่เขาประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก 15 แห่งนะ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีพื้นที่ชุ่มน้ำโลกอย่างล่าสุดที่ ลุ่มน้ำสงครามตอนล่างนะที่จังหวัดนครพนมนะอันนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกของประเทศไทยแห่งที่ 15 นะครับ ที่อื่นก็มีนะครับที่เชียงแสนหนองบงคายที่บึง โขงหลงนะที่กุดทิงเนี่ยจังหวัดบึงกาฬ ที่ดอนหอยหลอดที่300ยอดประจวบ ที่อ่าวพังงาหมู่เกาะละเกาะพระทองนะครับป่าพุโต๊ะแดงเหล่านี้ล้วนแต่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะฮะ ที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกของประเทศไทยทั้งสิ้นแต่ว่ามีการจัดกิจกรรมวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ เพราะฉะนั้น กองทุนพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งเอเชียนะครับ เขาต้องการ การมีส่วนร่วมในภูมิภาคเขาต้องการว่าที่ไหนมีกิจกรรมอะไรเขาก็ได้เอาผลงานกิจกรรมงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกของจังหวัดระยองของเรา เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเพื่อที่จะไปร่วมเฉลิมฉลองกับนะการจัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะของโลกนะฮะตามอนุสัญญาพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่ง จัดในช่วง 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจนะที่เราทำงานตรงนี้ และอันสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากก็คือเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกนะครับซึ่งมากับคำว่า BCE นะครับเพราะฉะนั้น B คือ Bio นะ Economy นะ C คือ Circular Economy E คือ Green Economy นะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจชีวภาพเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญนะณปัจจุบันนี้สวนพฤกษศาสตร์ระยองเราไปเกี่ยวข้องยังไงครับ มันไปเชื่อมโยงในตรงที่ว่ามันมีข้อมูลทางวิชาการที่บอกว่า พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีสภาพเป็นป่าพรุ ในประเทศไทยนะเป็นป่าชายเลนอีกรูปแบบหนึ่งนะในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ทั้งป่าชายเลนทั้งป่าพรุเนี่ยมันมีศักยภาพในการกักเก็บคาร์บอนมากกว่าป่าบกถึง3เท่า นะครับ เพราะฉะนั้นพอข้อมูลตรงนี้เผยแพร่ออกมาปุ๊บปรากฏว่ามาดูสภาพพลุในประเทศไทยสิหนึ่งพลุที่ใหญ่ที่สุดคือพลุโต๊ะแดงที่จังหวัดนราธิวาส 100,000 ไร่นะครับสองพลุที่นครศรีธรรมราชพลุควนเคงพลุชะอวดประมาณ 90,000 ไร่เป็นพลุเสม็ดกระจูดนะครับสาม พลุหนองจำลุงแห่งนี้ 3,871 ไร่เป็นอันดับ3มีพลุเสม็ดแล้วก็พลุแพย่านะครับเพราะนั้นสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเราจึง เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งสื่อความหมายที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าการกักเก็บคาร์บอนเพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนมันเป็นอย่างไรในสภาพธรรมชาติมาดูได้ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง ใกล้กรุงเทพที่สุดนะ เพราะฉะนั้นใครจะลงไปดูผู้โตแดงไปไหมตอนนี้ ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะพี่นโมจะไปไหมนะจะไปหาพี่กาโตะไหม นะฮะ เพราะฉะนั้น ที่นี่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็เข้าถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นสวนพฤกษศาสตร์ระยองจึงเป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชนนะใน3รูปแบบดังกล่าวนะครับตอนนี้เราคู่ชุมชนในระดับไหนแล้วคู่ชุมชนในระดับหมู่บ้านแล้วตำบลแล้วอำเภอแล้วจังหวัดแล้ว ตอนนี้คิดว่าคู่ชุมชนในระดับประเทศแล้วนะทุกคนรู้จักสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ใน ฐานะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen 1 ใน 25 unseen ของประเทศไทยนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายนะ คือเป็นคู่ชุมชนในระดับโลก นะฮะอันนี้แนวความคิดมาจากใครครับมาจากสถาบันการสร้างชาติ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านอาจารย์แดนนะท่านได้คอมเมนต์นะโครงการ CCS ของอุรุกวัยนะครับเรามาทำท่องเที่ยวชุมชนเชิงรักในบึงแห่งนี้ที่หมู่ 4 ชักกระพงนะครับ ได้เริ่มโดยโครงการ CCS ของอุรุกวัยรุ่นหนึ่งนะครับนำเสนอ ให้สถาบันการสร้างชาตินะอาจารย์ได้คอมเมนต์แล้วก็ให้แนวความคิดไว้ว่าในเมื่อศักยภาพของเราเนี่ยมีคุณค่าความสำคัญในระดับนานาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจึงควรค่าอย่างยิ่งกับการเป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชนในระดับโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดไอเดียในความคิด 3I ขึ้นมา สอดคล้องเลยครับ มีไอเดียแล้วนะฮะ มี implement เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แล้ว impact ล่ะโอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 3I ตรงนี้เนี่ยนะมันจะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ด้วยเมื่อตามที่ท่านอาจารย์อมรได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะเราก็ต้องมาปรับโครงสร้างปรับกลยุทธ์ภายในของเราบุคลากรทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ47ชีวิตที่นี่นะครับ ก็จะต้องสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกันนะภารกิจหลักของสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเรานั้น เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพืช ไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเลยครับ แต่ด้วยได้ไปเรียนสถาบันการสร้างชาติ ทำให้ได้แนวความคิดว่าประเทศไทยจะก้าวผ่านวิกฤตไปได้ต้อง4ยุทธศาสตร์หลักใช่ไหมฮะ อาหาร ท่องเที่ยว เวลเนสผู้สูงอายุ ตรงนี้ต้องบูรณาการเกิดขึ้นครับที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ เพราะนั้นภารกิจหลักของเราเกี่ยวกับด้านพืชเราพืชมันมีหลากหลายเพราะฉะนั้นเราจะศึกษาพืชอาหารนะตอนนี้ได้มีการศึกษาไว้แล้วนะที่อยู่ข้างๆนั้น การศึกษาปลูกพืชมันเทียนนะนั่นนะอยู่ข้างๆนะครับ มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับแป้งมันเทียนไปแทนแป้งเท้ายายม่อม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ได้มีการศึกษาแล้วนะเป็นไปได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีพืชสมุนไพรพืชอื่นๆอีกเยอะแยะนะที่เราทำงานร่วมกับเครือข่ายชุมชนเกษตรอินทรีย์นะของพี่ปิเก้พี่โสนะครับนะพี่เคนนี่นะก็จะเป็นเครือข่ายเดียวกันหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเราเนี่ยนะฮะ